สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวในแหล่งชุมชนนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ ท่านใดซื้อไว้นะคะ สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้เลยค่ะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ อยู่ใกล้ครัวจันทสุข จังหวัดจันทบุรีค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณะนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ ไม่มีรั้วหน้าบ้านนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 44 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง แถมแอร์ 2 ตัว มีห้องนอน 1 ห้องและในห้องโถงอีก 1 ห้องนะคะ แอร์นะคะ มีพื้นที่ให้จอดรถได้ 1 คันค่ะ ราคา 1,300,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อทางทีมงานของผู้ขายได้นะคะ ขอให้เครดิตทีมงานเขาด้วยนะคะ ทีมงานจันอสังหาค่ะ ท่านใดสนใจทักติดต่อโทรคุยโดยตรงนะคะ กับผู้ขายค่ะ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะคะ ทางด้านของ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นตามที่ผู้ขายได้ลงไว้เท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ